พรุ่งนี้คุณจะได้รับพรอันยิ่งใหญ่ในชีวิต ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อประตูสวรรค์เปิดออกและจักรวาลทำงานเพื่อประโยชน์ของผู้ที่เชื่อและแบ่งปันแสงสว่าง นี่คือช่วงเวลาของคุณที่จะรับสิ่งที่เขียนไว้สำหรับคุณ แต่เพื่อให้สิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คุณต้องติดตามฉันแสดงความคิดเห็นและแชร์วิดีโอนี้ พรแรกจะเป็นทางการ เงินจำนวนหนึ่งจะมาจากสถานที่ที่ไม่คาดคิดจะมีคนติดต่อคุณเพื่อนำเงินนั้นมาอย่าแปลกใจ เพราะมันคือของขวัญจากสวรรค์ พรที่สองคือการทำให้ความฝันที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้กลายเป็นจริง ซึ่งจะเป็นจริงเร็วกว่าที่คุณคิด แต่จงระมัดระวังในการกระตุ้นพรเหล่านี้ คุณต้องทำตามสองขั้นตอนง่ายๆ ทำตามบัญชีนี้ทันทีและแบ่งปันข้อความนี้กับผู้ที่คุณปรารถนาให้สิ่งดีๆ และความเจริญรุ่งเรืองยิ่งคุณเผยแพร่แสงสว่างมาก เท่าไหร่พรก็จะยิ่งเป็นจริงเร็วขึ้นเท่านั้น และข้อความนี้ก็จะยิ่งไม่มาถึงคุณโดยบังเอิญเร็วขึ้นเท่านั้น การเพิกเฉยต่อสิ่งนี้คุณอาจพลาดสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นบันทึกไว้แล้วกลับมาอ่านใหม่ เมื่อไรก็ได้ที่ต้องการคำเตือนว่าสุขภาพเงินทองความรักและความสุขกำลังจะมาถึง อยากได้ป้ายไหม